สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับพวกเรา SeaSunSand ในช่วง
ชื่อแฟน
Reaction นะคะ
Reaction นะคะ วันนี้มาพบกับเราสองคนเราจะมา Reaction เพลง Tomorrow Today
ของ JJ Project
JJ Project JJ Project ค่ะ JJ Project
JJ JJ
ก็ comeback ในรอบ 5 ปี
เฮ้ย
คิดถึงสองคนนี้มาก มา
ไอมีสีมา
เหมือนไม่ได้เห็นนาน มาดูกันเลยค่ะ
ก็เห็นอยู่บ่อยๆนะคะแต่เราไม่ได้แบบดู JJ ไล
โอเค ภาพเก่ามาก โอ้ย
นี่เราชิลมากเลยอะ
ชอบแบบช่อง JYP อย่างหนึ่งคือมีซับให้ดูนะ โอ้ยเลิศชอบอะชอบตอนอยู่ในทุ่ง
โอ้ยคุณชายทั้งสอง
ถ่ายพรีเวดดิ้งกันปะเนี่ย
โอ้
เอาจริง
นะ ตอนที่เห็นแบบว่าไตเติ้ลอะ เรียกว่าอะไรนะ teaser
teaser อ่ะฮะ
แบบ
อย่างดีเออ อย่า อย่า
เนี่ยเหมือนจริงๆ
สองคนนี้แบบคืออะไร
จริงๆ
อุ้ยหน้าขาวมากแบบเป็น โอ้ คือตอนฟังสปอยเลอร์ของเพลงอ่ะ ดีมาก
ดูเขาเหมือนกันงำเลย ชอบหน้ามากเลย อะไรนะพูดอะไรไม่พูดเลย เอาอารมณ์เสีย
อารมณ์นั้นคือแบบ
นั่นแหละชิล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 
คือ ถ้าเราดูเนื้อเพลงแล้วเราจะไม่สามารถแบบเฮฮาอย่างนี้ได้เลยนะ
นะเพราะว่าเราจะ
โอ้
ก็หล่อ
หุ่นดีอ่ะ ไปถ่ายที่ญี่ปุ่นปะเนี่ย
โอ้
อนาคตฉันจะเป็นยังไง
เห็นหน้า
เห็นหน้าเจ็บหน้าดีมาก โอ้ยหน้าดีมาก โอ้ย นึกถึงสิวตัวเองเลยเห็นหน้าสองคนนี้
ดีจังเลยอะ สวยมากเลยอะ
วิวสวยมากชอบวิวมากอ่ะ
ดูนี่
ญี่ปุ่นสวยมาก
ญี่ปุ่นหวานเลยเนี่ย หวาน
วิวสวยมากอ่ะ
สวยอะ
ยองดีอ่ะ
ยงดีอะ
โอ้ยดีอ่ะสองคนนี้คืออะไรอ่ะ
โลกนี้มีแค่เราสองคน
couple เหรอ love couple เหรอ
โอ้
This way or that way this way or that way น่ารักอ่ะ โอ้ เขาร้องเพลง คือ คอม
เพลงนี้เป็นเพลงที่แบบ ดู
มีแค่ฉันสองคนสั่นไส้
อย่าอิอย่าอิอย่าอิ
สวยมากเลยน้ำ เจ็บบอมมันหล่ออยู่แล้วขอดูน้ำก่อน สวยมากอ่ะ
ถ่าย
feel ญี่ปุ่นมากอ่ะ คนละแนวกับเพลง
เพลงของ
ตอนเดบิวต์ จิกกิเจจิกกิ for me
คือแบบว่า มันเปลี่ยนไปตามยุคตามสมัย
เราก็ต้องโตขึ้นเรื่อยๆ
ใช่
ความโตขึ้น
อันนั้นเขายังเป็นเด็กแล้วยุคนั้นอาจจะต้องแบบนั้นแบบนั้นอะไรนะ
ใช่ชอบแนวนั้นเราเปลี่ยนไป
แต่อันนี้ มันเปลี่ยนไปเราเปลี่ยนไป
ตัวเราเปลี่ยนไป
ไม่รู้จะหวีดอะไรแล้ว
คือเพลงดีอะคือ
ไม่ต้องดูภาพอ่ะ
เพลงดี
ตอนที่เราหวีดอ่ะ
จินยองดูดีมากเลยจินยอง
เราหวีดเพราะว่าอะไรรู้ไหม
ดูเจบอมเดิน
แบบอ้าว
เจบอมเดิน
น่ารักอ่ะ
อ๋อเราจะไปทางของเราใช่ไหม
ดูดู
อ่านหนังสืออยู่ คืออะไรวะ ดูดีอ่ะ
อะไรแบบ
เออ
โอ
อ่านบ้างอ่านบ้าง้ อ่านบ้าง จินยองดูคุณชายมากอ่ะ
แดงกับฟ้าเอ๊ะ
ฟ้า หนังสือเรื่องอะไรอ่ะ Worst อ่ะขอเปลี่ยนอ่ะไม่ชอบไม่ชอบ
ฉีกให้เลยเอาด้านนี้ไปอ่านก่อน
อ๋อพับไว้ก่อนเขาอ่านถึงหน้านั้นแล
เออ้
ว
แล้วเราก็นึกว่าเราจะฉีกเก็บไว้
อ่ะเราจะฉีกเก็บไว้ว่าเราอ่านหน้านี้
เราฉีกไว้แล้วอ่านด้านนี้นะเราฉีกเก็บไว้ก่อน
ค่ะ
นะ
จบไปแล้ว JJ Project Tomorrow Today ก็คือเหมือนเป็นเพลงที่
เพลงนี้ เราหวีดหนักมาก เราใช้พลังงานไปมาก
คือ <coughs> เหนื่อย
เพลงนี้เป็นเพลงที่
ที่เหมือนพูดกับว่าเราที่เหมือนพูดถึงอนาคตว่าเราแบบจะเลือกทางไหนทางเดินของเราจะเป็นยังไงอะไรยัง่ไง
ใช Today and tomorrow tomorrow today
Tomorrow Today ใช่ก็แนวเพลงก็อย่างที่บอกว่าเปลี่ยนไปจาก
พรุ่งนี้หรือวันนี้
bounce let me อะไรนะ check it out check it for me
แบบ
check it out check it for me
แต่เพลงนี้จะเป็นเพลงที่แบบว่า
คือสุขุมดูเป็นผู้ใหญ่ขึ้นดูแบบ
เป็นเพลงที่เขาเรียกว่าไงแนวเบาๆแต่ไม่ได้แบบเบาๆเลย
ใช่ คือเอาจริงๆ ใช่
มันจะแบบตื้อดื้อดื้อแล้วก็แบบเราสามารถเต้นตามได้เลย
เป็น R&B
นะเพลงนี้เป็นเพลงช้าที่เราชอบนะ
คือมัน ให้ feel summer อยู่นะ
ใช่
มันให้ feel summer แบบ เพลงเนี้ยเป็นเพลงที่ดีมากเป็นแนวเพลงที่ชอบแล้วก็ทั้งอัลบั้มเป็นเพลงที่ดีมากฟังหมดแล้วทั้งอัลบั้มดีมากเลยชอบ
นะ แต่ว่า เราจะ มากเกินไปแล้วนะคะ
JJ Project ค่ะวันนี้พวกเราลาไปก่อนเนาะอาจจะบีดเยอะไปด้วย
เราพูดมากไปแล้วเนาะ
ค่ะวันนี้ พวกเราลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์
กดแชร์และกด subscribe พวกเราด้วยนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะบ๊ายบาย
บาย